สังเกตนะครับ เงินพี่ลีเป็นศูนย์ก็ตุ๊บ โอ้ยใครอยากได้บวกหนึ่งมาพี่ลีครับ อยากได้ชุดนี้ควรทำยังไงครับ ถ้าจะให้คนอื่นเติมให้ ก็กลัวแบบโดนโกง อยากเติมเองครับพี่ลีโอ้ย ไม่ยากครับก็เข้าไปเลยสิครับ Google Chrome สิครับ หลังจากเข้ามาหน้า Google Chrome ปุ๊บก็จะมีหน้าแบบนี้ ค้นหาไปเลยครับกับคำว่า ที ที จี Story Enter ไปทีหนึ่งเข้าไปรอบหนึ่ง แล้วมันจะโผล่หน้านี้ขึ้นมา นี่ไม่ว่าจะเป็นเกม อาร์ โอ วี Free Fire Mobile Legends เกมอื่นๆ ก็มีเหมือนกันครับ เยอะเลยครับ หรือว่าเกม Black Clover ก็มี โอ้ย แต่พี่ลีน่ะจะเติมเกม Free Fire มาก็เข้าไปเลยครับ หาคำว่า Free Fire อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลียังไม่ได้สมัครว่ะ หาคำว่าสมัครสมาชิกกดเข้าไปรอบหนึ่งปุ๊บก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานไปใส่เมลแล้วก็ใส่รหัสผ่านไปนะครับ ใส่ให้มันเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าคนไหนแบบอยากง่ายๆนะครับ สมัครผ่าน Google ไปเลยครับ สมัครไปเลยครับ ก็กดเข้าไปรอบหนึ่งปุ๊บ มันก็จะเข้าหน้านี้เลยนะครับ นี่อันนี้ก็จะเปลี่ยนไปเลยเพราะว่าพี่ลีน่ะได้สมัครไปเรียบร้อยแล้วนะครับพี่ลียังไม่ได้เติมเงินเลยพี่ลีจะขออนุญาตเติมเงินก่อน ก็หาคำว่าเติมเงินไปเลยสิครับ หลังจากเข้ามาปุ๊บมันก็จะมีให้เลือกเลยว่าจะเป็นเติมผ่านบัตรเติมเงินหลักเก้าหลักห้าก็ได้เหมือนกันครับ หรือถ้าใครที่แบบมีบัญชี บี ซี แอล วัน โหได้หมดครับ บัญชีธนาคารอันไหนก็ได้ครับ ก็กดเติมเข้าไปเลย แล้วก็จะเติมผ่าน Redeem Code ก็ได้ Redeem Code เนี่ยจะเอามาจากทางร้านเขานะครับ แต่พี่ลีน่ะได้มาแล้วครับ โอ้ ขออนุญาตเติมผ่าน Redeem Code นะครับกดเข้าไปเลยครับว่าเติมเงินรอบหนึ่งแล้วมันจะโผล่หน้านี้ขึ้นมา และโค้ดนี้น่ะพี่ลีจะแจกให้นะครับสำหรับคนไหนที่อยากได้โค้ดนี้บวกหนึ่งมา แล้วพี่ลีจะสุ่มให้ เพราะว่าพี่ลีน่ะคือ จี เอ็ม Free Fire <laughs> นี่นะครับ กดยืนยันไปเลยนะครับ สังเกตนะครับ เงินพี่ลีเป็นศูนย์ก็ตุ๊บ โอ้ย <laughs> โอ้ การเป็น จี เอ็ม นี่มันแบบง่ายจริงๆนะครับ ใครอยากได้บวกหนึ่งมา พอพี่ลีได้เงินปุ๊บ สองแสนกีบพี่ลีก็จะเติมเกมเลยนะครับ กดคำว่าหน้าแรกแล้วหาคำว่า Free Fire เลยนะครับอ๋อแล้วพี่ลีก็อยากจะบอกว่าทางร้านเขาน่ะก็มีกิจกรรมมาให้เล่นเหมือนกันนะครับสำหรับคนไหนที่แบบเป็นสายเติมว่าจะเป็นเติมรายวันรายอาทิตย์หรือรายเดือน แต่ถ้าเติมรายวันน่ะก็จะได้อยู่ หมื่น เครดิต แต่ถ้าเติมรายอาทิตย์ก็จะได้ หนึ่งแสน เครดิต แต่ถ้าใครเติมรายเดือนก็จะได้หนึ่งล้านเครดิตไปเลยครับ โอ้ยเติมเกมได้แบบชิวๆเลยครับ อย่าลืมไปเล่นกิจกรรมนี้นะครับนะครับ ที่เว็บ ที ที จี Story นะครับ เติมเพียงอย่างน้อยหนึ่งครั้งก็ได้ลุ้นรางวัลแล้วครับ แล้วพี่ลีก็ขออนุญาตเติมเกม Free Fire ก่อนนะครับ กดคลิกเข้าไปเลยรอบหนึ่ง แล้วเลื่อนลงมาหาเลยนะครับว่าจะเติมราคาอันไหนสำหรับพี่ลีแล้วก็ขออนุญาตเติมสักสองร้อยเพชรก่อนนะครับ ไม่อยากจะเติมเยอะครับ โอ้ยรักษาเครดิตไว้ไว้ให้ทุกคนนะครับ เดี๋ยวพี่ลีจะมาสุ่มเติมเพชรฟรีให้ ใครอยากได้พิมพ์พี่ลีตึงมาครับ โอ้ แล้วสำหรับคนไหนที่แบบอยากจะเติมแบบเพชรเยอะๆก็ได้เหมือนกันครับ มีหลากหลายราคาให้เลือกเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ใส่ ไอ ดี เกมไปเลยครับ อันนี้ก็จะเป็น ไอ ดี เกมของพี่ลีวางตรงนี้ไปเลยครับ ติ๊กไปที่ ห้าสิบเก้าพันกีบนะครับ สิ่งที่พี่ลีจะต้องเติม แล้วใครที่แบบอยากจะเติมแบบแพ็กเกจเติบโตก็มีเหมือนกันครับ อย่าลืมไปเลือกเอานะครับ กดยืนยันไปเลยครับ ปัง โอ้ สามร้อยสิบเพชร ห้าสิบเก้าพันกีบ ถูกมากครับ กดยืนยันไปเลยสิครับ แล้วก็ไปดูเพชรครับ แปดร้อยเพชรโอ้ ตาแตกทุกคนเห็นไหมครับ อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมนี้นำกันนะครับ เติมง่ายปลอดภัยสะดวกด้วยครับ เติมเองที่บ้านได้ง่ายมากครับ